คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ความช่วยเหลือของพระเจ้าอยู่แค่เอื้อมและพร้อมเสมอ แต่จะมอบแก่ผู้ที่แสวงหาเท่านั้น เป็นคำกล่าวของผู้เขียนหนังสือพระองค์ยังคงเคลื่อนศิลาครับ ในเวลาที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำด้วยสุดกำลังสุดความคิดของเราแล้ว และทุกอย่างยังดูสิ้นหวังยังดูไร้ความหวังอยู่ ไม่แน่ว่าอาจจะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องหันมาพึ่งพาฤทธิเดชและสติปัญญาของพระเจ้านะครับ ผู้เขียนยังกล่าวด้วยว่า ยิ่งสถานการณ์ของคุณดูไร้ความหวังมากเท่าใด ก็ยิ่งมีโอกาสจะได้เห็นการช่วยให้รอดปลอดภัยมากเท่านั้น ยิ่งความกังวลในใจของคุณหนักหนาสาหัสมากเท่าใด คำอธิษฐานของคุณก็ยิ่งจริงจังและจริงใจมากเท่านั้น ห้องยิ่งมืดก็ยิ่งต้องการแสงสว่าง พอได้อ่านแล้วก็นึกถึงหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ มันเป็นเรื่องที่จริงมากๆเลยว่าไหมครับ เวลาที่เราไม่ได้กำลังรู้สึกลำบาก เวลาที่เรารู้สึกสบายๆ เวลาที่ทุกอย่างดูควบคุมได้ เราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากอธิษฐานอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ แต่พอวันไหนดันเจอเรื่องที่เราไม่สามารถจัดการได้เลย พยายามทุกทางแล้วก็ทำไม่ได้ คำอธิษฐานของเราจะเป็นยิ่งกว่าคำวิงวอนร้องทูลซะอีกนะครับ เราจะคาดหวังกับพระองค์อย่างมากจริงๆและเมื่อนั้นแหละครับที่เราจะได้สัมผัสกับการอธิษฐานที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อและการปล้ำสู้กับความรู้สึกของตัวเองและความวางใจในพระเจ้าครับ ก่อนจะไปพักผ่อนในคืนนี้นะครับ ผมอยากหนุนใจด้วยพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับที่บอกว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น และต่อไปถ้าต้องเจอความสิ้นหวังและเจอสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้อีกนะครับ ขอให้นึกถึงพระธรรมตอนนี้ กล่าวออกเสียงได้จะยิ่งดีมากครับเพื่อจะระลึกได้ว่า คำอธิษฐานที่ออกมาจากหัวใจและความเชื่อนั้นทรงพลังมากเพียงใด และพระเจ้าทรงสดับฟังคุณอยู่แน่นอนครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ